เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาจกรางวัล <laughs> ลงจกสลากกัน ปีใหม่ปีใหม่เลย
สี่คนนี่วะ
ได้หลายมื้อเลยได้
สี่คนสี่คน
แต่ก็ยังย้อนหลังได้สี่คนเด้นี่น้องสาว
สบายดี
นี่ก็น้องสาว
สบายดี
โอ้ยน้องสาว
เหลือง
พวกเธอ
ข้าวขาวเลย
เอาไปนั่งร่วมกันอยู่บุไป
ยังมาเลย
มานั่งร่วมนั่งร่วม
มื้อนี้มาจกสลากสิได้ไผนอสิได้กล่องใหญ่เนาะ
ห้าว
<laughs> ไผนอสิได้กล่องใหญ่กล่องใหญ่
กล่องใหญ่ สงสัยมีหมาอยู่ข้างใน
พวกเพิ่น พวกเพิ่นนัดกันใส่เสื้อขาวติ
เออ เป็นแต่ปากว่า
ผู้ขาแลบ่ได้สีขาวนะหมู่สีผ้าไว้ต้อย
ไก่ต้มกากไก่ต้มกาก
เอามาสีขาว
ไม่ป๊อปคอร์นน่ะก็เอามาจกสลากวัดเนี่ย
เจ๊เอาใหายแบ่งกันกินหมดสั
ขอบใจหลายๆเจ๊
ไอ ภาษาอังกฤษอ่านดูซิรถอะไร เป็นของ
โอ้ย
ต่างประเทศเด
ย้อมแล้วกันว่าแบบนี้ ผู้ได้อ่านเป็นอ่านในรถ <laughs> ตัวภาษายังอันเนี้ย
ภาษาอังกฤษ
ใครอยู่กับภาษาอังกฤษ
จกสลาแล้วก็ว่าเรื่องบุญเด้เหมือนนี้เนาะ
เออ
บุญ
มื้อนี้จกสลากแล้วก็สิเว้าเรื่องดีกาข่าวบุญต่อบุญผาป่าเฮา
บุญพระป่าสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ย สงกรานต์เดี๋ยวสิบอกอีกที่หนึ่งว่าวันที่หยัง คันผู้ใด
อืม
อัน
เมษาเมษาเอาเมษา
เมษาเมษา
เออเมษาแต่ยังบ่ฮู้เทื่อว่าสิมื้อใดแต่ช่วงเมษา
ลองกินดู อันเรายังกินยังกิน
ส่งเมษา
เออ
เออ
ใครอยากมาร่วมทำบุญมาก นำกันกับมา เด้อพี่น้องเอ้ยชาว YouTube เอ้ยติดต่อมาเด้อทั้งเอื้อยเด้อเจ๊ใหญ่เฮา
<laughs> โดย โดยติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลย
ติดต่อ
แล้วก็
พิมพ์หยัง พิมพ์ A ก็ได้เนาะ พิมพ์ A มาเพราะว่า ข่อยทัก <laughs> คนทักหลาย
คนถากหลายพิมพ์เอมาก็ได้
เออ พิมพ์ A มาใครอยาก เฮ็ดบุญทำทานนำกะบุญผ้าป่าสามัคคีเฮา
จับอันนั้นคุณตุ๊ก นี่ไฮโซมาก
มีเขากองทางมันนี่
มันนี่บอกว่าอะไรนี่จะ
มันนี่
วันนี้อย่านะวันนี้ไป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 
ฉี่ใส่แล้ว นี่ มันนี่ไปเข้ามากล้อง
<laughs>
กินตำ แล้วจบแล้วก็สิกินตำกันต่อ
อืม มามาเดี๋ยวรอนางสา
ไผสิจก
ไปสิได้
เอาให้เจ๊ใหญ่ก่อนแล้วเนาะ
ป้าโบเพิ่นคืองามแท้วะ
ให้เจ๊ใหญ่ก่อนเลยเฮ้ยจก
ป้าทิ้ง โบข่อยเจ๊ใหญ่เพิ่นก็ได้เห็นตัวน้อยก็หูจักสุ
เอาเจ๊ใหญ่จกก่อนแล้วก็เฮากับคนที่สอง
แม่นเด้หนึ่งสองสามโอ้ย
บ่ต้องอันนั้นดอกบ่ต้องอันนั้นดอก
รู
มา
<laughs>
อาสิ
เอา
ยังว่าอ่านอยู่
เอาจก
จกให้แม่นว่าของ
จกเบิดจากอ่าน
โอ้ยของ
จกเบิดจากอ่าน
บอ ของเจ้าของเนี่ยเจ๊ต้องจกใหม่ถือของเจ้าของแน่นี่
เอาอีกแล้ว
เออ
เวรกรรม
เอาใหม่
เอาสั่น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 
อุ้ยบ่ได้เลือกไปหน่อย
สั่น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 
อ่ะ
อ่ะจกเจ๊
เอากันนะ ของข่อย
อ้าว
ของ มึงดูมึงดู
เปิดได้เปิดได้
มึงดู
แก
ของใคร
มึงมึงมึง
ฮะ
ไปหน่อยแล้วไป
มึงคอยเปิด
ของเจ้า
ข่อยนางเม
อ๋อ
แม่นบ่
แม่แม่แม่
โอ้ย
เปิดเพิ่มไปของเวยน้อย
ของเขาเดี๋ยวของกันหน่อยนะ เออ
ต้องจกใหม่บ่
เอา บ่ต้องจกก็ได้
มันต้องจกก็ได้แกะก็ได้
แกะแกะ
ใส่ของนางเม
บ่ต้องแก้ก็ได้
ของนางเม นักกหมู
บ่ต้องแก้ก็ได้เลย
ป้าดิ
อ้าว
แกะให้เขา
งามงาม
เออบ่ต้องแก้บ่ต้องแก้
เอ
อ้าวนึกว่าจะคู่ว่า
อ
มีหยัง
no no no
บ่เฮาแกะเบิ่งแต่ถ้าเฮาก็พอบ่
no
ว้าดิ
อันนี้
อ่ะฮะ
ของนาง
ของข้าวบ่
อ้าว
บ่ย่องหยอง
เออบ่แม่นเว้ยเอ้ยหน่อย
อันนี้ของใครก่อนของนาง
<laughs> อุ้ย ผู้โชคดีกองใหญ่
อ้าวได้กล่องใหญ่
เฮ้ย ผู้นี้เด้
โอ้ยได้กล่องใหญ่ได้กล่องน้อยๆหนึ่งเจ้าของกล่องใหญ่ได้กล่องน้อยๆ
<laughs> อันนี้เพิ่นมากอยู่ดอกเออ
นะ เป็นของอีหยังวะ อยากรู้อยากรู้แกเบิกมาเนี่ย
บ่อย่าเอาเข้ากองนะ
เออจบจบจบเลย
แกรถนะเจเออ
แกะรถแล้ว แกะรถแล้วอยากฮู้
อยากรู้ว่าได้ยัง
เอา อยากฮู้
แกะก็ได้
อ่ะแกะห้องข่อยก็ได้อ้าวข่อยแกะให้ เขาเจ้าก็อยากเบิ่งนำเลยเนาะชาว YouTube ก็อ้าว
ได้ยังวะน้องสาวซื้อ ได้ยังวะ
คือการกับโอ้
คือการบอก
นี่เด้อของข่อยนี่
โอ้โห
น้องเพิ่นแก้ให้
มาไกลใช่ไหม
จ้าเอ๊ะ
จ้าเอโอ้ใส่
โอ้
โอ้โห มันคือใจตรงกันได้ว่าปีนี่บ่ ฮะ
โอ้โหพี่ทองใส่ได้อยู่บ่
โอ้โห
กับบ่เบิ่งหุ่นเลยทองเด้อ
เอาเนาะ ก็พูดแล้วหนู คนจ่อยโยกได้
โอ้ยแกยากแกหากันไกลก่อนบัดนี้
ดูคนจ่อยโยกได้
เอามือ ไก่ใส่
นี่ของผู้ขาเด้อพี่น้องอันนี้ของขวัญปีใหม่ ก็แก้วมาซะหน่อยของเจ้า ผู้นี้อันนี้ค่อยนาง
คนหน้าเขาอยากเห็นตัวนี้นะ
มีเห็นตัวใหญ่อยู่บ่ แกบ่
เอ๊ะ
อ่ะแก้ตัวนี้ก่อนหยุดตัวนั้นแก้ตัวนี้ก่อนยัง
เน่าบ่คือหมู
ของง่าย
เป็นนาฬิกา นาฬิกา
ใส่ใส่
โอ้สีหมากครับ
ว้าทิ้ง
สีถูกใจซ้ำบัดนี้
เอา เอาโซ่โซ่
สวยสีสอบซ้ำ
เอาแล้วได้เดียวมันคือหมู
นาฬิกา
เอีย
ของน้องคนนี้
เอา
โอ้โห
เบา
กระเป๋า อู้สวย
สีชมพู
สีชมพูอ่องตอง
เป็นอองได้เลยก็หิวได้
งามงาม
ใช่ไหมคือโจ๊กคันเจ้ได้ฮะเนาะได้มาให้ลูกสาว
แมน
อุ้ยงามอันนี้ถูกใจดีขอบใจเด้อขอบคุณเด้อ
เออ
กันนั้นอยากได้อยู่ แบบนี้นะ
ฮะ
ได้ดิ ไปไล่ไม่นะหัวไปสิเก็บ
ไปไหลไม่ค่าเขาอีก
ไป แม่
เอาอ่องให้เบิ่งเร็วๆ
ไป โอ๊กเลยเด้ขวด
เอา
เอออ่องให้เบิ่งอีก
เอา
อ่องให้เบิ่งให้มันเซ็ตซัดของขวัญปีใหม่สิ <laughs> ของขวัญปีใหม่เป็นเออเป็นสีอองไปโรงเรียนนะน้อง
วันปีใหม่
ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเด้
<laughs>
อี นะ
โอ้งามงาม
มันสั่นเกินไปบ่
น่าฮักน่าฮัก โอ
เอาก็รูดออกลงมาได้
้ น่าฮักน่าฮัก
พอดีบ่
ไม่ใช่เพิ่นกุมใส่นาฬิกาอยู่แน่น่ะกะ
เออนี่
สีสี
สีอันนี้ถามชอบ
สีเพิ่นมักสีนี่บ่
สีน้ำตาล
<coughs> อ่า
ถือหรือเปล่า
นั่งกันดึกนั่งซานั่งซาสิเบิ่งเป็นอยู่เด้อเนาะอันน่ะเพิ่นต้นนั้นเพิ่นสิเบิ่งบ่เป็น
ฮะ
เขาเบิ่งนาฬิกาบ่เป็นได้
เบิ่งนาฬิกาบ่เป็นแน่นางนะ
เขาเบิ่งเป็นแต่ในโทรศัพท์เลย
เอา
เบิร์กูเป็นดีนี่
มาสั่งว่า
เขาบ่ฮู้มันจักนาทีมันจัก
ฟังหักเสือกสอบนาฬิกา
เหมือนกันเหรอเจ๊ แต่คนละสีบะ
<coughs> อ้ายของเขาสวยกว่า ของเขาต้องสวยกว่าอยู่แล้วอะ
เก็บเก็บเก็บขยะเก็บน้อยเออ
บาทนี่
น้องแคปปี้ซื้อไปที่ของไปดอง
อื ม
โอ้ยเอาออกมาได้บัดนี้ ดึงออกไหม
เอาก็ใส่รถเลย
เออ
สงสัยมันเหมือนคนทานนี่
คนทาน
โอ้ยของคนงามเพิ่นต้องลีลาเนี่ยเพื่อสิแก้ได้
ผักกะลีห่อผักกะลี
<laughs> ป้าทิ้ง
ห่อแบบให้แก้บ่ได้เลย แทนแทนแท
แบบอัตคัดเลยเนาะ
น โอ้สวยงามมา
สวยบอสวยบอ
กสวยสวย
โอ้ยสวยคือคนซื้อ
สวยน่ารักเออเหมาะกับนางฟ้าเนาะเหมาะกับนางฟ้าจริงๆเลย
สวยคือคนซื้อแล้วอะ
เออ เหมาะ
ย่องเอาเจ้าของ
สวยคือคนซื้อไอ้ของเอาหัว เอาเลื่อนนี่ตะกี้มันเสียเลื่อน เออ สวยสวยสวย
เน้นนาฬิกาได้สามเรือนปีใหม่ปีนี้
สามเดือน
อืม อืมงามงาม
งามบ่เจ๊เจ๊ใส่ดู
อาศัยให้เนี่ย
น่าสิพอดีน่ะเฮา
อาศัยให้เนี่ย ใส่เมืองซ้ายคือเมืองขวาวะ
จักสุดจักนาฬิกาบ่
อืม
คันได้ไป
อืม
น้องเมย์
ตลาด คันได้ไปตลาดดีๆนี่คือสิดีกว่านี้
เอาเมือง มีคนมาหมั่นอะไรได้นี่
เอา
เอา เอาใส่แนวไหน อืม
ต้องใส่ไหม
โอ้ย
อ่า
โอ้ยอันใดเล็กได้เด้
เบิ่งสิใส่ให้นี่
<laughs>
ใส่นาฬิกาบ่มีประโยชน์แล้วในนี้เบิ่งบ่เป็น
โอ้แขนผัดจ่อยบานนี่ต้องไปตัดหูใหม่เด้อพอดีบ่
ตายตายโอ้งามของขวัญจากน้องสาว
ต้องใส่
มันคือภูเขาอ่ะ
จากแล้ว <laughs> อันนี้น้องสาวผู้ใส่คุมใส่ให้ค่ะ
เอ้า
นี่
มันคือภูเขาล่ะ
ผู้ดีโมงสุดท้ายเลย
เอา
ผู้ใส่ให้ก็บ่เป็น
เบิ่งน้องใส่ดูค่ะ
บ่แม่นมันบ่เป็น
ใส่เนี่ยได
บ้านเฮา
เอออันนั้นผัดขาวปัจจุบันใส่คือบ่ขาว
อืม สงสัยแคนข่อยบ่เหมาะสมกับนาฬิกาบ่นี่เนาะ
เอาใส่เองใส่เอง
อ่ะ เบิ่งดูหาซองสาวนะแคนเลยนะ
สองสาวแคน
อืมในแคน
นาฬิกาเฮานะใช่สลาว่าคือจะแคนคือกัน
ได้คือกัน เอาเปื่อยได้คือกัน
เนี่ยเบิ่งโซ
โอ้ยคือมาสู้ค่ะค่ะเจ๊
โอ้ยสวย
สวยไหม
สวยสวยสวย
สวย เออ
จับสลากย้อนหลังก็เขาเลยไปหอดที่ได้ที่เพิ่นเอากับมาจัก
สวยคือคน กะยาดอก
บ่มีเวลาเนาะห้องบ่มีเวลาเลยเฮ็ดงาน
เออ แต่ก็สวยสวย
อ่า
ใส่ได้แล้วบ่เจ๊
ยังแล้วยังใส่บ่ได้ยัง
เอา น้องเมย์ใส่เป็นยังไงนะคือใส่บ่ได้ใส่ใหม่ดู
ใส่ให้แน่ อายืดแต่แขนได้ไปให้ เอา
จับกล้องให้มึงเขาถ่ายเนี่ยจะเอ้ย
มา
อือฮึเออ
มาสิจับให้นี่เจ๊
เอาปากลูก
อ่ะ อันนี้เอื้อยเฮาเนาะ กำลังใส่นาฬิกาให้
โอ๊ย
จกสลากกันปีนี้ ได้นาฬิกาพลเรือนพลเรือน
โอ้
โอ้งามหลายสวยสวยสวย
สวย
ชอบบ่เจ้ชอบ
แมนบอคือ
บ่มากมากมากหลาย
บ่ สวยงามเลยเนาะ
อืมโอ้ย
แขนขึ้นหน่อยว่ะแขนน้อยบ่ต้องกระตาออก
ได้สุดเดตี้สุดเลย
เออ
แขนหน่อย
สุดนี่ใส่บ่ได้เมื่อให้ลูกสาว
เออ
สุดนี่สงสัย
ใส่ได้อยู่มั้ง
บ่ฮู้
จะได้อยู่บ่เจ้
คิดว่าน่าจะ
จากเด
ลองใส่เบิ่งแล้วก็ใส่เสื้อคลุมเด้อ
โอ้เพิ่นได้ ฮะ
ลองใส่แล้วก็ใส่เสื้อคลุมนำ
เพิ่นได้ของลายกว่าหมู่ได้บ่จักเสือบ่จักนาฬิกา
ได้ ได้สองชิ้นพุ่นนะ ได้ของลายกว่าหมู
จบแล้ว
เอาเก็บกินส้มตำกันเฮาบัดนี้
คือกล่องน้ำหอม
กล่องน้ำหอม
จวดจวด
ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิป
อ่ะ
บ๊ายบาย
หน้า
บ๊ายบายนาง โอเค อ่ะ
อืม
บ๊ายบาย
โบมันติดวันนี้
อืม
โบของข้อย